สวัสดีในวันที่ 19 ธันวาคม 2022 มาพบกันกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำกับผมโค้ชท็อป FBS ชลบุรี สถานการณ์ราคาทองคำจะเป็นเช่นใด แผนการเทรดจะออกมาในรูปแบบไหน มาวิเคราะห์ไปด้วยกันได้เลยครับ โค้ชจะเริ่มจากการวิเคราะห์ใน Time Frame ใหญ่ที่ Time Frame ของ H4 ใน Time Frame H4 นะครับ ราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนของขาขึ้น และปัจจุบันนะครับ ราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ในโซนใกล้ๆกับแนวต้าน การเคลื่อนไหวของราคาณบริเวณนี้นะครับ คาดว่าจะมีการสวิงตัวที่บริเวณกรอบนี้ก่อนที่จะเลือกทาง เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ต่อใน Time Frame ย่อยครับ ใน Time Frame ย่อยโค้ชจะมาวิเคราะห์ใน Time Frame ของ H1 ใน Time Frame H1 ราคามีการเคลื่อนไหวในลักษณะของ sideway เรามาดูสัญญาณของ MACD นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเส้นศูนย์ แผนในการเทรดในวันนี้นะครับ เราก็จะเทรดในลักษณะของ swing trade ตามบริเวณแนวรับและแนวต้าน เดี๋ยวเรามาดูโซนแนวรับแนวต้านที่โค้ชจะให้ไว้ครับ ในโซนแนวต้านนะครับจะให้ไว้ที่ 1,804 แนวต้านต่อมา 1,818 ให้จุด stop loss ไว้ที่ 1,824 สำหรับโซนแนวรับนะครับจะให้ไว้ที่ 1,768 แนวรับต่อมา 1,756 ให้จุด stop loss ไว้ที่ 1,745 แผนในการเทรดในวันนี้นะครับเราจะให้เล่นรอบสั้นนะครับโดยการรอให้ราคาเข้าใกล้จุดโซนแนวรับแนวต้านก่อนที่จะเปิดสถานะ และจะให้จุด stop loss ไว้ที่บริเวณใกล้ๆนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ราคาหลุดกรอบโซนไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเทรนได้อย่างแข็งแกร่ง สำหรับท่านใดที่ติดตามนะครับโค้ชฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจโค้ชด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านพอร์ตฟ้ามีกำไรไปด้วยกันทุกวันครับ สวัสดีครับ